สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับห้องเรียนครูอ้อยนะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำปฏิทินนัดหมายเพื่อเข้า Google Meet นะคะ ในเอ่ออีเมลของ Gmail หรือว่าเป็นอีเมลขององค์กรนะคะ ก็วิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เราเนี่ยทำเอาไว้แล้วนะคะ อันนี้คือคาบสอนจริงๆของเราที่เราทำเอาไว้นะคะ แล้วเราจะกำหนดให้มันเกิดขึ้นในทุกๆสัปดาห์โดยที่เราไม่ต้องไปสร้างลิงก์ใหม่ได้เลย พอมันถึงเวลานะคะ ถ้าเราเปิดเครื่องคอมมาไว้เนี่ย เราได้มีการต่ออินเทอร์เน็ตนะคะ มันก็จะแจ้งเตือนเราว่าอีก สิบ นาทีจะมีการ meeting เกิดขึ้นกับห้องนี้ห้องนี้ที่เราสร้างเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองสร้างให้ดูสักหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาทำไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนก็จะต้องเข้าไปที่กล่องจดหมายนะคะ กล่องจดหมาย อันนี้ก็คือกล่องจดหมายหน้าตาก็จะสามารถส่งอีเมลได้ตามปกตินะคะ ทีนี้มาดูแถบด้านข้างนะคะ ที่เป็นคำว่าปฏิทินนะคะ เอ่อ ไม่แน่ใจว่าตรงนี้ก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ กดที่จุดสามจุดนี้ก็ได้ แล้วเลือกที่ปฏิทินนะคะ เขาก็จะโหลดหน้าปฏิทินมาให้เรานะคะ ทีนี้เราก็มาเลือกดูว่าตรงด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ ก็จะมีวันที่จะกำหนดให้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองกำหนดวันจันทร์นะคะ ช่วงบ่ายโมงละกันนะคะ วันจันทร์เป็นวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ก็คือเราก็กดไปที่วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ทีนี้ให้กดที่คำว่าสร้างนะคะ ตรงนี้นะคะ สร้างขึ้นมา เขาก็จะให้เราสร้างแล้วเพิ่มข้อมูลตรงนี้ขึ้นมาอ่ะ ทีนี้เรามาลองดูว่าเดี๋ยวเราจะตั้งชื่อนะคะ สมมติว่าเราสอนห้องมหนึ่งทับสี่นะคะ เราก็จะเขียน หนึ่งสี่ คอม นะคะ ก็สอนสดหรืออะไรก็ได้ อ่ะ meeting นะคะ สมมติว่าเรานัดโฮมรูมกับเด็กตอนช่วงบ่ายโมงนะคะ ทีนี้ตรงนี้ก็สร้างเป็นกิจกรรมนะคะ ขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้กด ยี่สิบห้า มกราคมเมื่อกี้นะคะ เราก็มาปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้ค่ะนะคะ เราสามารถกดปฏิทินเปลี่ยนแปลงได้ แล้วก็อีกหนึ่งอันก็คือเวลานะคะ เวลาตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นบ่ายโมงนะคะ เราก็จะใช้เป็น หนึ่ง พี เอ็ม นะคะ เราก็จะไปหาที่ หนึ่ง พี เอ็ม ตรงนี้เห็นไหมคะ หนึ่ง พี เอ็ม แล้วเราก็เลือก หนึ่ง พี เอ็ม นะคะ ปกติแล้วเนี่ยเขาจะเด้งให้เราอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอยากจะ พูดคุยกับเด็กๆแค่ สามสิบ นาที เราสามารถเปลี่ยนระยะเวลาได้เห็นไหมคะ เขาก็จะกำหนดมาให้สมมติว่า สามสิบ นาที เราก็จะสุดแค่ หนึ่งจุดสามศูนย์ พี เอ็ม นะคะะสมมติว่าเราจะพูดคุยกับเด็กแค่ สามสิบ นาทีนะคะ ตรงนี้ อ่ะทีนี้ ตรงนี้นะคะยังไม่ต้องเลือกอะไร แต่มาดูตรงนี้นะคะ ไม่เกิดซ้ำ นั่นหมายถึงว่าถ้าเราคลิกที่คำว่าไม่เกิดซ้ำ มันจะแจ้งเตือนแค่สัปดาห์นี้วันที่ ยี่สิบห้า วันเดียว แต่ลองมาดูในโหมดอื่นๆนะคะ อย่างเช่นถ้าเราจะ ต้องการมี meeting กับห้องนี้อีกหนึ่งรอบในวันจันทร์หน้า แล้วก็จันทร์ต่อๆไปด้วย เราสามารถกำหนดรายสัปดาห์ในวันจันทร์ตรงนี้ ให้เขาแจ้งเตือนทุกวันจันทร์ได้เลยนะคะ มันก็จะมีเป็นรายเดือนนะคะ หรือเป็นอื่นๆ เราสามารถกำหนดเองได้นะคะ อันนี้ แล้วแต่เลยนะคะว่าเราจะกำหนดแบบไหน ส่วนอันที่เรากำหนดไว้เนี่ย เวลาการสอนคือเราสอนคาบนั้นเป็นประจำอยู่แล้ว เราก็จะกำหนดเป็นรายสัปดาห์ในวันจันทร์ นะคะ เขาก็จะกำหนดให้เราโดยที่เราไม่ต้องมาทำได้อีกเลย อ่ะ เราจะกำหนดเป็นตัวนี้นะคะ โอเค ต่อมานะคะ ให้เรากดที่คำว่าเพิ่มการประชุมทางวิดีโอ Google Meet นะคะ พอเรากดเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะสร้างตัว ยู อาร์ แอล มาให้เราตรงนี้นะคะ นะคะ เป็นการสร้าง ยู อาร์ แอล เราก็สามารถ คลิกเมาส์ขวาแล้วก็คัดลอกที่อยู่ลิงก์ตรงนี้นะคะ ไปให้เด็กๆได้เลย เพื่อที่เด็กๆก็จะได้เข้ามา Google Meet มา Homeroom มาเรียนหนังสือกับเราตรงนี้ในการสอนแบบสดๆได้นะคะ ต่อมานะคะ เอ่อ เราสามารถที่จะ แสดง สีนะคะ เลือกสีได้อย่างเช่น เหมือนที่เราทำไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปให้ดูว่าเราเลือกสีอะไร สมมติว่าอันนี้เราเลือกเป็นสี ฟลามิงโกนะคะ คลิกหนึ่งที เห็นไหมคะ สีก็จะแตกต่างกัน ทีนี้อีกหนึ่งอย่างที่สังเกตให้เห็นนะคะ คือเขาจะแจ้งเตือนนะคะ เราให้เขาแจ้งเตือนก่อนหน้า สิบ นาทีนะคะ หรือว่าจะแจ้งเตือนก่อนหน้า ห้า นาที อันนี้แล้วแต่นะว่าเราจะกำหนด แต่ว่าค่ากำหนดเริ่มต้นเขาจะกำหนดแจ้งเตือนก่อน สิบ นาทีค่ะ แล้วก็เราก็บันทึกได้เลยนะคะ กดบันทึกตรงนี้ได้เลย เห็นไหมคะ ก็จะมาแล้วค่ะ ทีนี้เห็นไหมคะว่าเราแยกสีเอาไว้ เพราะว่าเราจะได้ดูได้ว่าเราเนี่ยสอน สาม ระดับชั้น ต่อไปเนี่ยเราจะสอนชั้นไหนอย่างเงี้ย อย่างเช่นสีแดงเราก็ให้เป็นของม สี่ อย่างเงี้ยนะคะ สีม่วงก็เป็นของม หนึ่ง นะคะ แล้วก็สีเขียวก็เป็นของม ห้า ที่อันนี้ให้ตั้งเป็นสีใหม่ เพราะว่าเราจะโฮมรูมนักเรียนอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นการสร้างปฏิทินง่ายๆนะคะ ทีนี้พอถึงเวลาที่เราจะต้องเอ่อ ทำ โฮมรูมหรือว่าเข้าไปสอนกับนักเรียนแล้วนะคะ เราก็แค่มากดตรงนี้หนึ่งทีนะคะ เออแล้วเราก็กดเข้าร่วมได้เลยนะคะ หรือว่าจะคัดลอกตรงนี้ไปให้เด็กอีกรอบหนึ่งก็ได้ เราก็กดเข้าร่วมได้เลยนะคะ แล้วเราก็ไปรอนักเรียนที่ห้องมีตติ้งของเราได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะจัดตารางเวลาในปฏิทินในเมลของตัวเองนะคะ ก็จะได้รู้ว่าระยะเวลาช่วงไหนเราต้องทำอะไรนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ